พิ้งค์ กลูต้า คอลลาเจนนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร มันมีบลิงนี่ก็มีพิ้งค์อ่า นะครับถั่วสีชมพูนะครับ ร้อยมิลลิลิตรอ่ะ ก็พอดี พลังงานเท่าไหร่บอกไหม พลังงาน สี่สิบห้า กิโลแคลอรี่นะครับ คอลลาเจนเท่าไหร่บ้าง ในหนึ่งขวดประกอบด้วย คอลลาเจนเปปไทด์ พันมิลลิกรัมนะครับ แล้วก็มีพวกแอลกลูตาไทโอน สูตรเท่าไหร่เนี่ยร้อยมิลลิกรัม วิตามินซีโอวิตามินอีนะครับ สารความหวานให้เป็นซูคราโลสนะครับ โอเค ร้อยพันมิลลิกรัมนะครับ แต่ก็มีกลูตาไทโอนนะ โอ้ เปิดมากลิ่นหอม อ่า ข้างใน น้ำสีอะไรจะเปิดดูแป๊บหนึ่ง น้ำเป็นออกสีชมพูหวานๆนะครับ โอเค โอเคซดแล้วหวานอร่อยชื่นใจนะครับ พร้อมกลูต้าและคอลลาเจน โอเค ปิ๊งปิ๊ง